ทุกคนจำไว้นะคะจงอยู่กับปัจจุบันแล้วสร้างปัจจุบันให้ดีเหตุแห่งปัจจุบันดีอนาคตดีแน่นอนถ้าวันนี้คุณสร้างเหตุแห่งปัจจุบันแย่เศร้าหมอง ใครทำอะไรก็เบ๊ปาก หรือมองแต่แง่ลบคุณทำเหตุไว้ปัจจุบันไม่ดีคุณหวังอนาคตดีไม่ได้นะคะอันนี้คือเรื่องจริงดูชนิตาเป็นหลักนะคะดูชนิตาเดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องเล่านะคะเสร็จแล้วพี่กรณ์นะคะเอาตัวเองอะค่ะทุกคนไปเรียน ไปเรียนนวดไปเรียนแบบเอาตัวตัวเองไปร่ำเรียนน่ะเพื่อไม่ให้ตัวเองอยู่ในสังคมเก่าๆอยู่ในกำลังหมกมุ่นอยู่ในเรื่องเศร้าหมอง พี่กรณ์เอาตัวเองไปเรียนพี่ออนเปลี่ยนโฟกัสใหม่ค่ะทุกคนว่า ฉันจะต้องมีชีวิตที่มันดีขึ้นได้สิฉันจะต้องขึ้นได้สิอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเชื่อไหมพี่กรณ์ไปเรียนเพื่อจะไปไปนวดแต่พี่กรณ์ไม่ได้นวดค่ะทุกคนด้วยพี่กรณ์อ่ะมี energy มีสีหน้าที่แบบการพูดการอะไรเปลี่ยนไปทุกคนแล้วก็เปลี่ยนแปลงหุ่นตัวเองอัดชาพี่กรณ์บอกเลย พี่กรณ์อัดชาค่ะครูพี่กรณ์ไม่เคยขาดชาเลยพี่กรณ์อัดชาแคปชาชงพี่กรณ์อ่ะเชื่อมั่นครูมากเชื่อมั่นสินค้ามากทุกคนเชื่อไหมกลายเป็นพี่กรณ์อ่ะหุ่นเชฟดีแล้วพี่กรณ์ก็ใส่ชุดว่ายน้ำเดินถ่ายรูปแบบฉันจะเปลี่ยนตัวเองฉันจะเป็นคนใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมทำไมฉันจะต้องทุกคนอันนี้พูดกันตามความเป็นจริงเนาะคนตายก็ตายไปขึ้นสวรรค์ไปแล้วค่ะนะคะคนอยู่อย่างเราต้องดิ้นรนค่ะนะคะอย่าจมอยู่ในอดีตค่ะ เราไม่ได้บอกว่าให้คุณจะต้องแบบนู่นนี่นั่นแต่เราก็บอกลังบอกว่า ชีวิตต้องดำเนินต่อไปชีวิตมนุษย์ต้องเดินต่อไปค่ะพี่กรณ์ก็เป็นคนคนหนึ่งที่ต้องเดินต่อไปเดินหน้าต่อไปค่ะ ทำให้พี่กรณ์ค่ะทุกคนออกมาเปลี่ยนแปลงตัวเองใส่ชุดว่ายน้ำ มั่นใจเปลี่ยนทรงผมทุกคนพี่กรณ์เด็กมากเด็กจนครูจำพี่กรณ์ไม่ได้ตอนแรกอันนี้พูดเรื่องจริงเจอกันปุ๊บครูจำแกไม่ได้เอ้ยพี่กรณ์แบบตกใจมากสวยเด็กเด้ง หน้าอกหน้าใจหุ่นดีผิวขาวทุกคนเอ้ยเสียมากพี่กรณ์ก็บอกว่าพี่กรณ์ก็เลยได้เป็นผู้จัดการร้าน เขาเห็นแววพี่กรณ์ที่จะดูแลพนักงานได้พี่กรณ์ไม่ต้องนวดเลยค่ะพี่กรณ์เป็น ผู้จัดการร้านเลยแล้วทำให้พี่กรณ์นะคะทุกคนมาเจอเนื้อคู่ พี่กรณ์เจอเนื้อคู่เจอคือคือเขาอะ เจอกันก่อนอยู่แล้วแต่พี่กรณ์อยากให้เขาเห็นว่าฉันเนี่ยอยากมีสามีฝรั่งไม่ได้หมายถึงฉันน่ะจะต้องการให้เธอมาเห็นว่าฉันไม่ได้ทำอะไรแล้วฉันหวังจะมาปอกลอกเธอฉันจะให้เธอเห็นว่าฉันมีงานเป็นของฉันเองฉันทำงานเพราะว่า ฉันขายออนไลน์เธออาจจะไม่เข้าใจเพราะฉันไม่ได้แบบเดินทางไปกลับไปกลับเพราะฉะนั้นพี่กรณ์นะคะก็เลยให้เขาได้เห็นภาพชัดว่าฉันทำงานมีเงินเดือนนะ ส่วนงานออนไลน์ฉันก็ขายได้ฉันมีรายได้นะฉันไม่ได้แบบจะมากอบโกยจากเธอหรืออะไรแบบนี้ทุกคนทำให้แฟนพี่กรณ์อ่ะเห็นพี่กรณ์แล้วแบบอุ้ยเธอทำงานแบบเป๊ะเป๊ะพี่กรณ์จะเป็นคนที่ตรงเวลาจะบอกแฟนว่าฉันมีเวลาทำงานนี้ถึงนี้นะฉันมีเวลาให้เธอแค่เท่านี้ตึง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 ทุกคนคะกลายเป็นว่าในที่สุดแฟนพี่กรณ์เชื่อมั่นเชื่อมือในพี่กรณ์เชื่อถือพี่กรณ์เชื่อในความเป็นพี่กรณ์ว่ามีงานทำนะเอ่อว่าพี่กรณ์เป็นคนจริงนะเป็นคนตรงนะเป็นอย่างนี้นะตอนนี้นะคะทุกคนบอกเลยพี่กรณ์พูดเองนะเขาหลงรักพี่กรณ์หนักมากคือทั้งรักทั้งหลงพี่กรณ์อยากไปไหนพาไปอยากกินอะไรพากินเปทุกสิ่งจริงกระเบลพี่กรณ์เหมือนนางฟ้าเลยตอนนี้นะคะอยากมาอยู่ประเทศไทยกี่วันอยากมานี่ไงบอสของพวกเธอมา เธออยากทำบุญใช่ไหมฉัน จ่ายให้เธอเสร็จสับเรียบร้อยไปทำบุญไปอยู่กับสังคมของเธอที่มีความสุขคือแบบโอ้ยทุกคนฟังแล้วแล้วพี่กรณ์อ่ะหน้าตาแกยิ้มทุกครั้งที่แกเล่าให้เราฟังแกมีความสุขแล้วแกบอกว่า พี่กรณ์มีวันนี้ได้เพราะครูแกพูดคำนี้ตลอดทุกคนไม่ว่าจะกี่ครั้งพี่กรณ์ก็พูดคำนี้ต้องขอบคุณพี่กรณ์นะเอ้ยต้องขอบคุณครูพี่พรนะพี่กรณ์มีวันนี้ได้จากคำสอนของครูจริงๆพี่กรณ์อ่ะฝึกคำสอนครูตลอดเวลาพี่กรณ์รู้สึกพี่กรณ์จะนึกถึงคำสอนครูตลอดแกจะใช้คำนี้มาตลอดเวลาทุกคนตั้งแต่ตอนที่แกได้ ได้แบบเฮ้ยแบบได้เจอกับสามีคนนี้ค่ะแกทักมาหาพี่ลุงเลยนะว่าพี่ลุงพี่กรณ์แบบ ฝากพี่ลุงบอกครูพี่พรนะคะว่าพี่กรณ์สำเร็จแล้วพี่กรณ์ทำตามคำสอนของครูพี่พรนี่คือสิ่งที่แกทักไปหาพี่รุ่งนะคะแล้วตอนนี้พี่กรณ์ประหนึ่งเป็นนางฟ้าเลยทุกคน